ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ หากต้องการที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตรวจสอบสิทธิ์ หรือแจ้งเบาะแสทุจริต เดี๋ยวนี้ก็ทำได้ง่ายๆแล้วนะ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Smart Vote ผ่านทาง App Store หรือ Google Play ก็สามารถตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งของท่าน ว่าอยู่เขตไหน ตั้งอยู่ที่ใด แสดงลำดับที่ในบัญชีเลือกตั้งได้ด้วยนะ และยังมีข้อมูลผู้สมัครพรรคการเมือง หรือความรู้เกี่ยวกับกฎหมาย และระเบียบการเลือกตั้งได้อย่างละเอียดเลยล่ะ แต่หากท่านพบการทุจริตการเลือกตั้ง ก็สามารถเป็นหูเป็นตาสับปะรดให้กับประเทศ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ตาสับปะรด ผ่านเว็บไซต์ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือ App Store และ Google Play สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย